ใช้เลข 66 ในเบอร์มือถือทำธุรกิจอะไรถึงจะรุ่ง วันนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากกันค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือ ในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ ก่อนที่จะไปฟังว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับคัดเลือกนำเบอร์มาวิเคราะห์ในรายการวันนี้ ขอให้ทุกท่านกด Subscribe กดกระดิ่ง YouTube sim789 Official ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกนำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการวันนี้ คือคุณเพิ่มพูน เพศชาย อายุ 35 ปี อาชีพรับราชการ เบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข 0xx 7077798 ค่ะ ใช้เบอร์นี้มาได้ 10 ปีแล้วค่ะ อยากทราบว่าใช้เบอร์นี้ต่อไปจะได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นหัวหน้าไหม คุณไก่ขอตอบแบบนี้นะคะ เบอร์นี้ผู้ใช้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความอึดแล้วก็อดทน หนักเอาเบาสู้ แต่เป็นคนที่เครียดมาก ในเรื่องของการงานยากจะได้เลื่อนขั้น ลำบากที่จะได้เป็นหัวหน้าค่ะ เพราะเบอร์นี้ส่งผลให้ผู้ใช้มีโอกาสสูงมากที่จะถูกเลื่อยขาเก้าอี้ ถ้าอยากเลื่อนขั้น อยากเป็นหัวหน้า เปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ดีกว่าค่ะสำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ใช้เลข 66 ในเบอร์มือถือ ทำอาชีพอะไรถึงจะรุ่ง คำตอบคือเบอร์มือถือที่มีเลข 66 ส่งผลดีกับอาชีพที่เป็นธุรกิจบันเทิง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความหรูหรา ธุรกิจแบรนด์เนม ธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือย ถ้าทำธุรกิจไปทางนี้รุ่งแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim789.com ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 กดไลค์แฟนเพจ sim789.com ข้อที่ 2 แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim789.com เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณรู้สึกแย่หรือไม่ แต่อยู่ที่คุณยอมแพ้แล้วหรือยัง สู้ๆนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ คุณไก่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านชนะทุกปัญหากันค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย